สวัสดีครับผมอ่ามาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับ
สวัสดีครับ บอลฟูลไทม์ใหม่
เราเนี่ยหลายคนนี่นะจะบอกว่าจะต้องคิดว่าเฮ้ยแม่งรายการนี้มันหายไปไหนวะ
หรือว่าล่มล่มไปแล้ว
นาน มันไม่ล่มแต่เพียงแค่เราติดภารกิจดีกว่า
ภารกิจวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราต้องมาพูดถึงคู่ที่เป็น คู่เอกของวันนี้เลยตอนนี้เรามาพูดถึงยูโรป้าลีกวันนี้ระหว่างแอตแลนตาและเลเวอร์คูเซ่นแต่ว่าเหมือนเลเวอร์จะดูดีกว่านิดนึงเพราะว่าเลเวอร์มาด้วย
อืม เพราะว่าใส่เสื้อเลเวอร์มาไงก็เลยพูดแนวนี้ไงใช่
ใช่ ใช่แล้วก็มาด้วย full team มากๆซึ่งวันนี้
อืม ในมุมในมุมมองอาจารย์เลเวอร์วันเนี้ยเป็นยังไง
เลเวอร์วันนี้มัน full มากเลยเพราะว่าพักนักเตะหลายคนในนัดปิดฤดูกาล
นัดล่าสุดที่รับแชมป์ในบ้านมา
นัดล่าสุดที่ ได้แชมป์ในบ้านมา ซึ่งทำให้วันนี้มองว่าวันนี้มันแน่นอนเลยแต่ว่าสถิติที่เคยเจอกันเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นรองนะเป็นรองนะ
เป็นรอง
อาตาตาขี่อยู่นะ
ใช่แต่ตอนนั้นอลอนโซยังไม่ได้เข้ามาคุมทีม
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้มันคนละคนกันละซึ่งตอนนี้มีหลายตัวที่กลับมาฟิตทุกตัววันนี้กองหน้าเนี่ยที่ยิงไปแล้วสิบแปดประตูแอสซิสต์สิบเก้าประตู
อืม ทำไมต้องขิงอ่ะไม่เข้าใจขิงทำไม ฮะ
ผมผมอยากให้
นี่ถ้าเกิดใส่เสื้ออาตาลันต้านี่จะจะพูดแนวนี้ไหม
ไม่ไปนะ
เออไม่เอาสิอย่าไปขิงสิ
เพราะว่าเขาต้องการสามแชมป์
สามแชมป์
ก็อยากจะเชียร์ให้ได้สามแชมป์
สร้างประวัติศาสตร์
สร้างประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่แพ้ทีมใดเลย ถ้าทำได้นี่คือแบบ
ในทุกรายการ
สุดยอดในทุกรายการเลย
เหลือเชื่อนะ
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้
ความเป็นไปได้สูงอาจแต่ว่าอาจจะสูสีกันเพราะว่าอาตาลันต้าก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ
อืม เพราะว่าอาตาลันต้าเนี่ยล่าสุดเพิ่งอกหักจากถ้วยโคปามาไง
ใช่แพ้แพ้ยูเว่หนึ่งศูนย์
ไปแพ้แพ้ยูเว่มา อ่าไปแพ้มานัดเนี้ยผมมั่นใจว่าต้องเอาละเก็บชัยชนะจากเจ็ด
เจ็ดนัดจากเก้า
เจ็ดนัดจาก
เก้านัด
เก้านัดถือว่า
ในในทุกรายการ
ในทุกการถือว่าผลงานโดยรวมดีนะ
ใช่โอ้ทำ
วันนี้ผมมองว่าอาตาลันต้าเนี่ยน่าจะมาใน ระบบสามสี่สองหนึ่งผมมองว่า
ก็จะมาคล้ายๆกับเรเวอร์น่าจะมาคล้ายๆกับเรเวอร์
คล้ายๆกัน <coughs> มองว่าวันนี้น่าจะเสมอในเกมและมีดวลจุดโทษ
เกมแต่ผมว่าได้ อย่างตอนเนี้ยตรงนั้นอย่างโคลินเวียสเนี่ย
อ่า
เขาฟิตกลับมาแล้วน่าจะเฉือนนะผมว่า
กำลังใจดีเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย
น่าจะกลับน่าจะเฉือนเฉือนนะไม่
คุณไม่คุณคุณคุณต้องเป็นกลางสิ
เอาเหรอ
แล้วคุณแล้วคนดูเขาจะเชื่อใจได้ไงอ่ะ
ก็ผม
ต้องเป็นกลาง
อุตส่าห์ใส่เสื้อมา
อ่ะยังไงวันนี้ลูกเกม
ว่าก็สูสีกัน ไม่เป็นรองไม่เป็นรองกันแหละเพราะว่าต่างคนก็ต่างทีมต่างก็ได้พักผ่อนมาเลเวอร์ก็น่าจะถ้าเตะวันนี้เดี๋ยวก็ต้องเตะเตะบอลถ้วยครบครบของเขาอีก
อ่าอ่า
อ่าซึ่งก็น่าจะดูน่าจะเหนื่อยนะ แต่ยังไงก็เพื่อสามแชมป์สร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรห้างขายยาของเราหน่อย
ระวังนะวันเนี้ยจะโดนนะ
แต่ก็ก็น่ากลัวนะผมว่าอาตาลันต้าก็ยังน่ากลัวอยู่
อาตาลันต้าเนี่ยกองหน้าเนี่ยจารุก้าซามาราก้าเนี่ยยิงไปแล้วหกประตูในรายการนี้นะ
อ๋อ
อย่าลืมนะเป็นกองหน้าที่คมมาก
เขาเขาสอยสอยมักเซมานะ
อ่า
เข้ารอบมัน
การรอบนี้ผ่านมาเซมาน่ะอ่าด้วยด้วยประตูรวมสี่หนึ่ง
อ่า ใช่แล้วผมผมว่าผมให้ก็แบบที่บอกว่าน่าจะเฉือนกันโอเค
อืม อ่ะ ฟันธงฟันธงมาฟันธงมา
ผมให้ เฉือนกันแล้วกันนะ
เท่าไหร่
ก็น่าจะเป็นเลเวอร์ จะแบบเฉือนเฉือนกันแค่นั้น
อ่า ผมให้เสมอในเกมแล้วกัน
โอเค
แล้วเดี๋ยวไปดูจุดโทษก็เป็นฝ่ายอาตาลันต้าที่เป็นฝ่ายชนะไป
ได้ <laughs> แล้วยังไงก็ติดตามคลิปต่อไป
<laughs> อ่ะ โอเค
ว่าจะมีคู่ไหนอีก
ว่าจะ อ่ะโอเค
นะครับผม
สำหรับวันนี้ก็
เราวันนี้ปักไปกันละ
สวัสดีครับผม